สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทางหน้าคลิปของ myzegrain ทั้งทาง Facebook กับทาง YouTube นะฮะวันนี้ผมก็เอาเรื่องของการเปิดการสอนสมาธิมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะสามารถที่จะเป็นครูสมาธิให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจได้เพราะว่าหลายท่านที่ฟังคลิปผมในระยะหลังๆนี้เนี่ยมีความสนใจเรื่องของสมาธิแล้วก็ทั้งส่งไลน์มาทั้งโทรศัพท์มาก็หลายท่านแล้วก็เลยมาตรึกตรองดูก็คิดว่าเราพร้อมที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆกับทุกๆท่านที่สนใจได้การที่จะจองการฝึกสมาธิเนี่ยนะครับก็ขอความกรุณาจองมาทางโทรศัพท์ก็ได้หรือทางไลน์ก็ได้ไลน์ก็ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับทางโทรศัพท์ด้วยเป็นการฝึกตัวต่อตัวนะครับเป็นการฝึกตัวต่อตัวจะเป็นการฝึกตัวต่อตัวท่านหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ความยากง่ายของที่แต่ละท่านจะเข้าถึงหรือไม่นะครับพร้อมกับผมก็จะฝึกนำฝึกให้ด้วยเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างจะได้จับอารมณ์ถูกจะได้จับวิธีการที่ถูกต้องจะได้เช็คข้อผิดพลาดข้อต่างๆได้นะครับด้วยตัวเองได้เพื่อจะนำเอาไปปฏิบัติต่อที่บ้านของท่านเองจุดสำคัญคือต้องทำทุกวันทำทุกวันแล้วก็ควรทำในเวลาเดิมในเวลาเดียวกันทุกวันนะครับยิ่งทำมากยิ่งได้มากก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ อย่างยิ่งเพราะว่าการที่ผมจะแนะนำเรื่องของสมาธิในครั้งนี้ให้เนี่ยนะจะเป็นการปฏิบัติทางเรื่องของสมาธิเพื่อให้จิตนิ่งเพื่อให้เกิดความคิดเดียวแล้วก็ชินกับความคิดเดียวอันนั้นไปจนกระทั่งเราเกิดมีพลังจิตขึ้นมามากพอที่จะสามารถที่จะ manifest หรือสั่งการสิ่งต่างๆที่เราต้องการในชีวิตได้ซึ่งการทำสมาธิเนี่ยนะผมเอามาผสมผสานกันระหว่างสมาธิแบบชาวพุทธที่ปฏิบัติกันอยู่นะฮะมาผสมผสานกันกับสมาธิทางด้านวิทยาศาสตร์ของต่างประเทศเอามารวมกันเอามาผสมผสานกันเอามาทำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดในการทำสมาธินะครับเพราะว่าการทำสมาธิถ้าจิตนิ่งเนี่ยเป็นการที่เราสร้างพลังของเราเองจะสูงขึ้นสูงขึ้นเมื่อพลังสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันจะเท่ากับเป็นพลังของเงินเพราะเงินคือพลังงานนะครับเงินคือพลังงานเงินมีอยู่ในอากาศมีอยู่ทุกที่ทุกแห่งเราสามารถที่จะดึงเงินเข้ามาสู่ตัวได้แต่สำคัญคือเราต้องฝึกให้มีพลังสูงเท่ากับความถี่ของพลังงานของเงินก่อนมันก็จะเกิดการดึงดูดกันนะครับจะเกิดการดึงดูดกันเป็น law of attraction เป็นกฎแห่งแรงดึงดูดก่อนอื่นต้องทำให้ความถี่หรือความเข้มของพลังงานอยู่ในระดับเดียวกันก่อนก็จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้แล้วก็การทำสมาธินี้เนี่ยนอกจากให้ประโยชน์ในเรื่องของการเงินแล้วนะครับเรื่องความมั่งคั่งเรื่องทรัพย์สินแล้วยังให้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นสามารถใช้ได้กับเรื่องของสุขภาพใครมีสุขภาพที่มีจุดบกพร่องอยู่ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเรื่องของ สุขภาพได้ด้วยดังนั้นมันจะแก้ปัญหาได้สารพัดอย่างเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องที่เราควรจะหันหน้าเข้ามาแล้วก็มาฝึกฝนกันนะครับสำหรับการที่ จะเข้ามาฝึกกันทีละหลายๆท่านเช่นอาจจะนัดเพื่อนมาด้วยกันที่สนใจด้วยกันหรือพาญาติมาด้วยกันเนี่ยผมรับกลุ่มหนึ่งไม่เกิน5ท่านนะครับกลุ่มหนึ่งไม่เกิน5ท่านยิ่งน้อยยิ่งดีนะยิ่งน้อยยิ่งดีเพราะว่าผมจะ จะเหนื่อยน้อยหน่อยเพราะว่ามากี่ท่านผมก็ต้องฝึกให้กับทุกๆท่านนะครับเท่าๆกันดังนั้นถ้าเผื่อมาเป็นเดี่ยวได้ก็ฝึกกันตัวต่อตัวได้เลยแต่เมื่อมาเป็นกลุ่มก็กลุ่มหนึ่งไม่เกิน5ท่านก็สถานที่ที่เราจัดเอาไว้ที่ศูนย์ซีเกรนนี้ก็เป็นสถานที่ที่พอเพียงเท่านั้นนะรับมากกว่านั้นไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะขาดคุณภาพการฝึกการทำความเข้าใจการให้ความสำคัญกับแต่ละท่านก็จะลดน้อยถอยลงไปถ้าเผื่อรับมากเกินไปทีนี้การเริ่มฝึกเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องรู้ประวัติของแต่ละท่านด้วยความเป็นมาชีวิตความเป็นมาเรื่องของการศึกษาเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จในชีวิตผมก็จะต้องขอข้อมูลก่อนนะครับเพื่อจะได้นำไปสู่แนวทางของการฝึกได้เพราะแต่ละคนการฝึกไม่เหมือนกันผมจะสอนการฝึกสมาธิตามอัธยาศัยของแต่ละท่านที่เป็นอยู่ตามนิสัยใจคอที่เป็นอยู่ดังนั้นผมต้องอ่านท่านก่อนนะครับอ่านท่านก่อนว่าท่านมีลักษณะนี้ยังไงนิสัยความคิดเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงประวัติความเป็นมาเรื่องของการเรียนการงานเป็นยังไงประวัติแล้วก็ทุกวันนี้ปัญหาที่มีอยู่ในชีวิตมีปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญมาว่าสำคัญปัญหาอะไรสำคัญมากสุดตามระดับ1ระดับ2 3 4 5ก็เรียงมาผมก็ต้องซักประวัติอย่างนี้ก่อนเหมือนหมอนะครับเหมือนหมอที่จะรักษาคนไข้ก็ต้องซักประวัติก่อนว่าไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาหรือยังไงที่จะเกิดอาการป่วยไข้จะได้จัดการรักษาได้ถูกต้องแล้วก็ไม่เสียเวลาเยินเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวเราหลงทางนะครับการที่เราจะฝึกแต่ละคนแต่ละคนไปเนี่ยต้องรู้ background ของแต่ละคนให้ถ่องแท้พอสมควรก่อนแล้วทีนี้ในการฝึกสมาธิทีละ5ท่านเนี่ยต้องมาเป็นกลุ่มนะฮะไม่เกิน5ท่านเนี่ยผมก็ต้องซักประวัติของแต่ละท่านแต่ละท่านทุกท่านเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญตรงทุกๆท่านเท่ากันเราก็จะได้รู้ว่าแต่ละท่านนั้นมีปัญหาอะไรจุดไหนความเป็นมาอย่างไรนะครับผมก็จะได้พูดในเชิงให้ความรู้ได้อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการสอนกันนะอาจจะเป็นการมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมมีมานานพอสมควรเรื่องของการทำสมาธิก็พอจะสอนได้ฝึกได้นะครับแนะนำได้ว่าวิธีการที่แต่ละท่านเอาไปฝึกนั้นควรจะทำอย่างไรก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตอนนี้เปิดรับแล้วนะครับเปิดรับแล้วผมเองก็ยังไม่อยากจะสอนมานานคือไม่ได้สอนมานานตั้งแต่ฝึกมาอะไรมาก็ไม่เคยยังไม่เคยสอนเปิดคอร์สเป็นทางการนะครับก็ครั้งนี้แหละเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้แลกบุญกันนะครับจะได้แลกบุญแลกกุศลกันผมทำการสอนไปผมก็ได้บุญเรื่องของการให้ท่านรับเอาความรู้ไปท่านก็ได้บุญเรื่องของความรู้ไปแล้วก็เอาไปปฏิบัติต่อที่บ้านเองก็หวังว่าจะให้ประโยชน์กับผู้คนไม่น้อยทีเดียวนะที่จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ทีนี้การฝึกสมาธิเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมีอาการเจ็บมีอาการปวดอยู่มีอาการตะขั้นตะคลอตัวอยู่ฝึกไม่ได้นะครับฝึกไม่ได้เพราะว่าอุปสรรคทางกายมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ไม่สามารถที่ทำให้จิตเรานิ่งได้นะครับเพราะว่าเราก็กังวลอยู่กับเรื่องของ อาการทางกายมากเกินดังนั้นการฝึกสมาธิผมแนะนำว่าต้องให้มีสุขภาพดีด้วยดีในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ดีจนกระทั่งปลอดโรคปลอดภัยไม่ใช่แบบนั้นนะคือบางคนอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่นะแต่มันไม่แสดงออกมาในเรื่องของทุกข์ทางกายเช่นอาจจะเป็นเบาหวานอยู่น้ำหนักตัวเกินอยู่เป็นความดันเป็นไขมันหรือไตเสื่อมอยู่อะไรประเภทนี้แต่เราก็ยังคงทำงานได้ยังไม่มีทุกขเวทนาทางกายก็ฝึกได้นะครับอย่างนี้ฝึกได้ไม่จำเป็นที่จะต้องคลีนทุกโรคต้องไม่มีก่อนถึงมาฝึกได้ไม่ใช่แบบนั้นนะก็สามารถจะฝึกได้ยกเว้นท่านที่เป็นมะเร็งตับอยู่เงี้ยปวดท้องอยู่เงี้ยหรือเป็นนิ่วถุงน้ำดีปวดท้องอยู่หรืออะไรต่างๆที่มีอาการออกมาทางกายชัดเจนว่าทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ก็คือจริงๆฝึกได้นะแต่สำคัญอยู่ที่ว่าคนที่มารับการฝึกโดยมีความทุกข์ทางกายอยู่เนี่ยอาจจะทำไม่สำเร็จเพราะว่ามีนิวรณ์อยู่นะครับมีความกังวลเรื่องของร่างกายอยู่มีอุปสรรคต่อทางกายอยู่ก็รับข้อมูลหรือทำให้จิตนิ่งไม่ได้แต่จริงๆฝึกได้นะจริงๆฝึกได้นะครับฝึกได้ก็เอาเป็นว่าลองดูกันแล้วกันนะลองดูท่านที่มีความทุกข์ทางกายด้วยมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่ด้วยถ้าอยากจะฝึกจริงๆให้โรคภัยหายก็ลองมาก็ได้นะครับก็ลองมาก็ได้ผมเองก็ยังไม่รับปากนะว่าจะช่วยได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าหลักการต่างๆหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยบอกกันได้ให้กันได้แล้วก็นำการฝึกได้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะพอไปกันได้นะครับไม่ใช่ว่าปิดการเสียทีเดียวแต่ใจก็ห่วงอยู่ว่าถ้าเผื่อเป็นทุกข์ทางกายแล้วการฝึกมันมีข้อจำกัดอยู่เนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นไรลองถ้าสนใจจริงๆลองนัดมานะครับลองนัดมาผมก็ยังไม่มีประสบการณ์เหมือนกันในการสอนสมาธิกับผู้ที่มีอาการป่วยทางกายและทุกข์ทรมานทางกายอยู่ อันนี้ผมก็ยังไม่มีประสบการณ์เหมือนกันก็ลองให้มาฝึกกันดูก็ได้ทีนี้การที่จะให้มีสุขภาพที่ดีในขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ายิ่งมีสุขภาพดีมากเท่าไหร่แข็งแรงมากเท่าไหร่การฝึกของเราก็จะก้าวหน้าได้เร็วมากเท่านั้นงั้นผมก็ได้เตรียมชุดอาหารฟื้นฟูเพื่อทำให้สุขภาพของเราดีมีความคล่องตัวมีความสุขแล้วก็ไม่มีทุกขเวทนาทางกายเพราะด้วยผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนที่เป็นธัญพืชกับตัวกรดอะมิโน3ชนิดก็มีไว้แล้วมีไว้ให้แล้วนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อแล้วก็นำเอาไปใช้เอาไปบริโภคได้เพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ยถ้ากายเราไม่มีปัญหาเลยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีการฝึกง่ายการรับรู้รับทราบการฟังข้อมูลการปฏิบัติต่างๆมันก็จะได้คล่องตัวรวดเร็วมากขึ้นนะครับรวดเร็วมากขึ้นถ้าถามว่าคนพิการฝึกได้ไหมฝึกได้ครับคนเป็นโปลิโอคนมีแขนขาลีบหรือคนที่มีปัญหาทางกายอย่างเช่นพิการมาแต่กำเนิดอย่างเงี้ยฝึกได้นะครับฝึกได้ถ้าท่านใช้ ใช้ท่านปฏิบัติกับตัวเองมาด้วยความเรียบร้อยนะครับมีคนดูแลมีอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยให้ท่านใช้ชีวิตได้ตามเป็นปกติแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราก็เป็นปกติแต่พิการอยู่อย่างเงี้ยฝึกได้ครับสามารถใช้ได้ฝึกได้การทำสมาธิโดยหลักการทั่วๆไปแล้วเนี่ยผมก็จะต้องชวนให้ท่านผู้ชมเข้าสู่ภวังค์ของความสงบด้วยการมีสติจดจ่ออยู่กับจุดจุดเดียวสิ่งสิ่งเดียวซึ่งสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นตัวเราเองสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นลมหายใจสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นคำบริกรรมอะไรก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับหลักการง่ายๆก็คือว่าเราจะต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะต้องยึดหลักเอาสติไปจับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พูดไปแล้วเนี่ยเสียก่อนแล้วก็เอาสติคลอเคลียอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่ให้ความคิดเข้ามารบกวนเลยนะครับดังนั้นสติต้องมั่นคงแข็งแรงสติยิ่งมั่นคงเข้มแข็งมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งจะสามารถอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นานได้ถาวรมากขึ้นจนกระทั่งสติสามารถควบคุมความคิดได้ทั้งหมดก็คือความคิดไม่กล้าเข้ามารบกวนในขณะปฏิบัติเลยเพราะว่าสติเรามั่นคงแรงกล้ามากเราก็จะเข้าสู่สภาวะของความสงบได้เพราะว่าถ้าเผื่อมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมีความมั่นคงแข็งแรงพลังจิตตานุภาพของเราก็จะเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นจนกระทั่งมันดันไม่ให้หรือกันไม่ให้ความคิดมันเข้ามารบกวนได้แต่ว่าพอเราออกจากสมาธิความคิดมันก็เข้ามาใหม่ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องยอมรับกันนะครับไม่เป็นไรความคิดเป็นเรื่องปกติความคิดอย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะความคิดเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในสมองของเราอยู่แล้วเพราะว่าหัวเราสมองเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าในช่วงที่เรากำลังปฏิบัติเนี่ยเราต้องกันก่อนการไม่ให้ความคิดมันเข้ามาวุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติได้นะครับเพราะว่าถ้าความคิดเข้ามาแล้วสติอ่อนกำลังลงแล้วก็เป็นการว่าสมาธินั้นก็จะล้มไปนะทำต่อไปไม่ได้งั้นหลักการเราก็คือต้องมีสติมั่นคงแข็งแรงการมีสติมั่นคงแข็งแรงนั้นศีลห้าจะต้องเข้มข้นศีลห้าจะต้องบริสุทธิ์ก่อนดังนั้นใครที่จะเตรียมตัวมาให้ผมฝึกให้เนี่ยก็รับศีลไว้ซะก่อนศีลห้าข้อมีอะไรบ้างนะครับก็เปิด Google ดูได้มีอะไรบ้างก็ตรวจสอบตัวเองว่าเรามีศีลบริสุทธิ์ครบทุกข้อไหมถ้าไม่ครบก็ทำให้ครบนะทำให้ครบซะก่อนสักระยะหนึ่งก่อนอย่างเช่นบางคนเย็นๆต้องดื่มเบียร์ก่อนก็เลิกซะก่อนนะครับเลิกซะก่อนทำจิตใจทำกายให้บริสุทธิ์ก่อนศีลยังไม่ครบยังไม่ มั่นคงเพียงพอก็ฝึกไม่ได้ฝึกยากหรือบางคนพูดจาไม่ค่อยรับผิดชอบนะครับก็คือมุสานั่นเองมุสานี่ไม่ได้แปลว่าโกหกอย่างเดียวนะแปลว่าพูดเพ้อเจ้อด้วยหรือให้ความหวังใครลมๆแล้งๆหรือพูดอะไรแบบไม่ยั้งคิดต่างๆพวกนี้อาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเองกับผู้อื่นได้อันนี้ก็ต้องฝึกปิดวาจาแต่คิดจะพูดอะไรกับใครต่างๆตรึกตรองให้ดีก่อนว่าคำพูดที่ออกไปนั้นจะต้องจริงจะต้องไม่ผิดจะต้องไม่รบกวนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งตัวเองด้วยต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะนี่เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่คิดว่าศีลยังไม่บริสุทธิ์ก็ทำให้บริสุทธิ์ซะแล้วก็มาฝึกกันเมื่อสติมั่นคงแข็งแรงศีล สะอาดบริสุทธิ์ดีนะครับมาฝึกก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายคิดว่าถ้าเปิดศีลมั่นคงแล้วก็สติมั่นคงนี่ได้ทุกคนแหละครับนะครับได้ทุกคนถ้าเปิดมีศรัทธายิ่งด้วยแล้วนะศรัทธาในตัวผมที่ผมจะเป็นคนสอนให้เชื่อว่าผมสามารถสอนได้ช่วยได้มีศรัทธาระหว่างกันอย่างเต็มเปี่ยมในหัวใจก็อันนี้สำเร็จแน่นอนอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองและเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยเมื่อจิตของเรามั่นคงแล้วสงบนิ่งแล้วเราสามารถสั่งการให้เรามั่งคั่งได้เราสามารถสั่งการให้พลังต่างๆที่อยู่ภายนอกตัวรอบตัวเราดึงดูดเอาสิ่งที่คู่ควรกับเราเนี่ยเข้ามาให้เรามีความประสบความสำเร็จได้การทำสมาธิก็เหมือนกับอาจจะพูดได้เป็นแบบภาษาเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายๆก็คือการทำสมาธิเป็นการทำตัวให้คู่ควรนั่นเองเป็นการทำตัวให้คู่ควรอยู่กับธรรมชาติอย่างคู่ควรคนที่มีความเดือดร้อนคนที่มีความทุกข์ต่างๆเพราะตนเองยังใช้ชีวิตแล้วก็ทำตัวแบบไม่คู่ควรกับธรรมชาติ ในการทำสมาธิก็เปรียบเสมือนเป็นการมาดัดนิสัยตัวเราเองที่เคยใช้ชีวิตแบบไม่คู่ควรเนี่ยให้กลับมาใช้ชีวิตให้มันมีความคู่ควรซะกับธรรมชาติกับสิ่งรอบตัวเมื่อทุกอย่างมันคู่ควรกันมันก็จะอยู่ในความถี่เดียวกันความสำเร็จก็จะค่อยๆไหลเข้ามาหาท่านนี้จะเป็นความสำเร็จในรูปแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านประสงค์ว่าท่านต้องการอะไรนี่ครับเป็นคอร์สสมาธิที่ผมนำมาพูดในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการมีสุขภาพที่ดีจะต้องไปคู่กันนะต้องไปคู่กันสมาธิดีด้วยสุขภาพต้องดีด้วยดังนั้นเนื่องจากว่าเราเองเป็นศูนย์สุขภาพนะครับเป็นศูนย์สุขภาพศูนย์ซีเกรนเราผลิตอาหารเราผลิตอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราผลิตผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนเราผลิตตัววิตามินเราผลิตอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จัดไว้เป็นเซตเซตเซตเอาไว้ให้ท่านบริโภคกันดังนั้นถ้าเผื่อท่านเองก็ยังเรียกว่าสุขภาพอาจจะมีจุดบกพร่องอยู่ฟื้นฟูซะหน่อยนะครับฟื้นฟูซะหน่อยก็จะทำให้เรามีสุขมีความสุขกายสุขใจการฝึกการปฏิบัติสมาธิก็จะได้ราบรื่นดีขึ้นก็ขอฝากข้อมูลอันนี้ไว้กับท่านนะครับวันนี้ก็ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ